ละครสั้น FC เรื่อง ขายแตงโม ซื้อบ้านหลังใหญ่ โอ้โห แค่ขายแตงโมเนี่ยนะ กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวจะต้องไปขายแตงโมต่อ ฉันชื่อแตงโม พ่อกับแม่เป็นคนตั้งให้ แต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว เฮ้ย ฉันจะทำความฝันของพ่อกับแม่ให้เป็นจริง โดยการที่มีบ้านหลังใหญ่ๆ ขายแตงโมเนี่ยนะ ขายแตงโมเนี่ยนะ ฉันขายมาตั้งแต่อายุสิบห้า จนตอนนี้ยี่สิบแล้ว บ้านฉันก็ได้เท่านี้เอง แต่อย่างน้อยฉันก็มีที่ดิน ที่พ่อแม่เหลือไว้ให้ ฮึม ฉันจะทำยังไง ฉันถึงจะรวย แม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อแตงโม ที่ร้านของแตงโมนะครับแม่ ไปเลยจ้ะลูก โชคดี อะไรของแม่คะเนี่ย มาพูดว่าไปเลยเถอะลูก โชคดีได้ไง ต้องตามไป แม่ก็รู้นี่ ว่าไตแตงโมมันชอบอ่อยพี่ แม่จะปล่อยไว้อย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะแม่ ช่างเขาสิ โตแล้ว อะไรคะแม่ โตแล้วที่ไหน เฮ้ย แม่นี่ ทำไมไม่ร้ายเหมือนในละครล่ะคะแม่ แม่ต้องร้ายสิคะ เฮ้ย ถ้าแม่ไม่ร้ายหนูร้ายเองก็ได้ พี่อะเออจะหล่อแล้วก็รวย ฮึทำไมต้องมาได้กับยายคนจนนี่ด้วยนะแม่ ดูสิ บ้านก็จน แถมขายแค่แตงโม ชาตินี้คงจะรวยหรอก ซื้อมาแค่โลละสองบาท เราเอาไปขายตั้งโลละสี่สิบห้าสิบ เราอะรวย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  แตงโม เดี๋ยววันนี้พี่เหมาแตงโมนะ ได้จ้า จะเอาเท่าไหร่ บอกเลย พรุ่งนี้ก็คงจะเก็บได้อีกล็อตนึงนะจ๊ะ เออ งั้นพี่เอาหมดนี่เลยก็แล้วกัน มีเท่าไหร่พี่เหมาหมด รอบนี้พี่ให้โลละห้าบาทเลย จริงเหรอจ๊ะพี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮ้ย ความฝันที่จะมีบ้านของฉัน ใกล้จะเป็นความจริงเข้ามาแล้ว เหรอ เธออยากมีบ้านเหรอ ยืมเงินฉันก่อนก็ได้นะ ถ้าอยากจะสร้างบ้านน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า แหม พูดอะไรของพี่เนี่ย ยืมเงินฉันเกิดยืมเงินก่อน พี่มีให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอามาให้ฉันยืมบ้างสิ ฉันอยากจะสร้างบ้านหลังใหญ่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 มากๆ นี่ หุบพูดเถอะยายแตงเน่า อะไรอะแม่ หนูไม่ได้ชื่อแตงเน่านะแม่ หนูชื่อเมลอน เมลอน เมลอน เข้าใจไหมเมลอน ที่ หนูชื่อแคนตาลูปจ้าลูก ไม่ หนูจะชื่อเมลอน โถ่เอ้ยค่อยดูเถอะน่า น้ำตาเช็ดหัวเข่าจะรู้สึก อะไรกันเนี่ยพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย แม่ แม่ว่า พี่เขารักจริงเหรอ แต่ฉันไม่อยากมีพี่สะใภ้จนๆนี่นา ฉันอยากได้พี่สะใภ้ไฮโซโบแดงอะแม่ เฮ้ยแม่ไปดีกว่า แม่จะหนีหนูไปไหนเนี่ยถอยแม่นี่ ไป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 กลับบ้าน เราเนี่ยมันเพ้อเจ้อตลอดเลยนะฮะ เฮ้ย ไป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  แม่ ขอยืมตังค์สักสองล้านสิคะแม่ หนูอยากได้บ้านหลังใหม่ค่ะแม่ หลังที่เราอยู่เนี่ย มันเก่าแล้วนะคะแม่ เฮ้ยลูกจ๋า บ้านเรารวยก็จริง แต่สองล้านน่ะแม่ไม่มีให้หรอก เอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า เข้าใจไหมจ้าลูก โห ตลอดเลยแม่เนี่ยตลอดเลย ชอบให้หนูเสียงดัง และหนูก็เจ็บคอ <laughs> แม่ ว่าไงจ้าลูก หนูอะอยากได้ผู้ชายรวยๆแม่หายหนูหน่อยสิ เฮ้ย เพอเจอนะลูกเพิ่งจะอายุสิบแปดรอไปก่อน แตงโมออกลูกอีกแล้วเหรอ โอ้โห ดีจริงๆเลยนะเนี่ย แทบไม่ต้องจะปลูกเลย มันก็งอกออกมาเอง เรานี่โชคดีจริงๆเลย ที่ได้เจอกับพี่นางฟ้า ขอบคุณนะคะพี่ เรื่องเกิดจาก ฉันเข้าไปในตลาด แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนว่าเธอจะป่วย เป็นไรหรือเปล่าคะพี่ อืม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เมื่อคืนนี้ ฉันคงจะพลัดตกจากสวรรค์ <laughs> ปีกก็เลยหักแล้วจ้ะ พี่นี่ตลกจังเลยนะคะ ไป ไปพักบ้านฉันก่อน แต่ว่าพี่ตัวเบามากเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับว่าฉันอุ้มนุ่นอยู่เลย จริงเหรอ <laughs> อืม ขอบใจนะที่ช่วยฉัน มีอะไรอยากจะขอหรือเปล่า ให้ได้ทุกอย่าง พี่เป็นนางฟ้าหรือไง แหม ฉันน่ะไม่ขอหรอก แต่ฉันมีความฝันว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีบ้านหลังใหญ่ ฉันขอแค่ขายแตงโมให้ได้เงินเยอะๆก็พอจ้า ความฝันน้อยจังเลยนะ ฉันจะบันดาลให้เธอเอง ไปนอนเถอะ ไป นอนกัน จากนี้ไปที่แห่งนี้ จงมีแต่แตงโมงอกเงยขึ้นมา <laughs> เยอะแยะมากมาย เฮ้ย แค่นี้ เธอก็จะรวยแล้ว ฉันไปก่อนนะ อืม นอนสบายจัง ไม่เคยนอนสบายแบบนี้มาก่อนเลย ว่าแต่ พี่เขาไปแล้วเหรอ นี่อะไรนะ แตงโมทองคำเหรอ โอ้โห แตงโมทองคำ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย พี่เขาเป็นนางฟ้าจริงๆนั่นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห แตงโม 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 แล้วก็แตงโม ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น แกจะปลูกแตงโมคืนเดียว มันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ยายแตงโม ทำไมบ้านแก แตงโมมันเยอะแยะไปหมดเลยล่ะฮะ เมื่อวานมันยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนี่นา บอกฉันมาดีๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ พี่นางฟ้าใจดี เขาบอก อืม ไม่รู้สิ ก็มีพี่นางฟ้าเขาให้มานั่นแหละ ปัญญาอ่อน นางฟ้าบ้าบออะไรของเธอ ไปเพ้อเจ้อไกลๆฉันไป นางฟ้าอะไร ก็พี่นางฟ้านั่นแหละ ที่ฉันเล่าไปนั่นแหละน่า เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกเหรอ พี่นางฟ้ามีจริงๆนะ จริงๆ หลอกเด็กเหรือไง นางฟ้านางเฟ้อมันจะมีได้ยังไงล่ะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกทำอะไรของแก บ้านถึงมีแตงโมเยอะแยะขนาดนี้ เอามาขายไม่หวัดไม่ไหว ที่แกมีแตงโม ที่ฉันก็คงจะมีเหมือนกัน แม่คะแม่ อะไรเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย นี่ ไปนอนไกลๆเลย เดี๋ยวฉันจะเหยียบให้ไส้แบนเลย เฮ้ย เกะกะขวางทาง ก็รู้ว่าแดดมันร้อนจะมาเดินได้เว้ย น่าหรือเบื่อ น่ารำคาญน่าเบื่อหน่าย และลิ้นฉันจะพันกันทำไมเนี่ย เฮ้ย แม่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  อะไรเหรอจ๊ะลูก แตงโมอะแตงโม บ้านเราต้องมีแตงโมแน่ๆ บ้านเราจะต้องมีแตงโมแน่นอน เฮ้ย ไหนอะแตงโม แตงโม แกออกมา เดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้โห แตงโมจริงๆด้วยแม่ หนูเรียกแตงโมได้แล้วแม่ แม่ แม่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  แตงโมเต็มเลย อ้าว บ้านฉัน อะไรเนี่ย แตงโมไม่รักดี แกทำบ้านฉันพัง บ้านฉันพังไปหมดแล้ว แล้วก็หายไปแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไร พี่พี่ดูสิ แตงโมเต็มที่ของเราเลย ถ้าขายหมดนี่ ฉันจะรวยมากเลย โห สุดยอดไปเลย เชอะฉันอะไรเนี่ย แตงโมกลายเป็นแตงโมสีดำไปแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บมันก็เน่า โห อย่างนี้ที่เราก็เน่าหมดนะสิ ยายแตงโมยายจอมโกหก หลังจากนั้น แตงโม เธอก็ได้เก็บตังค์และขายแตงโมทองคำจนมีบ้านหลังใหญ่ ในที่สุด ความฝันของฉันก็เป็นจริง ฉันมีบ้านหลังใหญ่สักที